สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ channel ของ Asovo นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดช่องใหม่กันนะครับ ผมชื่อธนเดชทองฉายนะครับ ชื่อเล่นชื่อนูโว ชื่อช่องก็คือ Asovo ทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่า Asovo นะครับ นูโวเป็นคนที่ชอบประเทศโคโซโวมาก ก็เลยตั้งชื่อว่า Asovo ตัดโคออกเป็น R แทนนะครับ ก็ รายการของเราก็จะทำเป็นแนวเกี่ยวกับแบบถ่าย vlog การท่องเที่ยว การรีวิวชีวิตประจำวัน 14 วันอะไรอย่างนี้ การทำสไตล์ชิลๆแบบ basic อย่างนี้มันก็จะง่ายๆอยู่แล้ว กับการคุยกับทุกคน กับการที่ ออกมาเผชิญโลกภายนอก เราต้องไปเรียนหนังสือ กับการที่เราต้องคุยกับทุกคน กับการที่เราต้องไปเจอคนนู้นเจอคนนี้ กับการที่เราต้อง ไปเจอกันขุมมากใหม่ เจอกับคนใหม่ๆ จะได้ไปสัมผัสว่าเขาเป็นยังไง เวลาไปเที่ยวต่างประเทศทำยังไง จะได้สอนทุกคนง่าย อันนี้แหละเป็นการรีวิว ส่วนเป็นเวลาถ่าย vlog เนี่ย ถ่าย vlog ก็จะเป็นเกี่ยวกับถ่าย 7 วัน 14 วัน 1 อาทิตย์ ไปเที่ยวไหนบ้าง รีวิวที่ไหนบ้าง ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรบ้าง ทำยังไงบ้าง ก็อยากจะให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า นูโวเนี่ยทำเพื่อทุกคนจริงๆ ก็อยากจะให้ทุกคนมาติดตามนูโวด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องของ Asovo ด้วยนะ แล้วทุกคนจะมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย